โอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแม่มาแม่พี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้อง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 โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอาให้เอาไหม
เห็นดอกเห็ดบ่
เก่ง
แม่นเบิ่งไกลๆก็ไหมเก็บแล้วไหม
เก่งใจนะนี่
เอารถมา
เออเอาใส่กล้องให้โอ้
วาง
โอ้ โอ้เออเต้น
พี่พี่พี่เนี่ยนี่
ใส่คลิปได้ไหม
เออแต่ยังกูเห็นดูกูเห็นดู
โอ้ดูดูดู
โอ้เก็บเก็บเก็บ
มึงเห็ดปวกเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง คือบ่เต้นซะ พี่น้อง จบอีหลี โอ้เย็นดีเว้ยไกล
อากาศเรื่องของข้าวเนี่ย
เออเป็นข้ามย่างเธอย่างเธอ
เอา
เพิ่นเพิ่นบอกข้ามมันอยู่เทิงอันเฮาหาขึ้นไปสุด
หัวข้าววัน มันอย่างผ่านผ่านกว่าทางหินเลยค่ะ
โอ้ เบิ่งข้ามโขหินมาเลยครับพี่น้องวางช่วงสิแจ้งเราขึ้นว่า มีห้อยมานี่นะครับนี่ นี่ห้อยเล็บนี่ ห้อยเล็บจิกไปเลยนะครับนี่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 จะเห็นพอลางๆครับเพราะฝนเริ่มตก
มันสิกล้วยนี่
ห้อยครับ
เราไล่กินคนหรือเปล่า
อืม หมอย่านตื่นหมา
แม
หมาบ่เข้าบ่
่ ข้ามสะพานหินมาเลยป่ะ เพื่อนคนอยู่นี่ก็ไม่ยากเนาะ
ช่วงนี้ฝนตกใส่แล้วมันเห็นห้อยฝนแล้วครับเมื่อเช้านี่บ่มีห้อย เช้านี่บ่มีห้อยฝนเลยอันนี้มันถึกฝนแล้วนี่ ไปเข้าพอเลย
เอานี่บ่
ข้ามบ่ได้เลยแถวนี้
บ่บ่นี่นายจะลงไปนี่มั้ง
มันมี ข้ามมาเลย สุดแล้วแถวนี้เนาะ ลงหันเลยฮะ หึ
เบิ่งดูดิว่ากลับขึ้น
มันมีหอยกลับนะ
แม่กูไปจังได๋กูก็บ่เห็นฮอดหอยสร้าง
สาวๆ นี่ลงนี่แหละนี่
เห็นหอยบ่
จักแล้ว
บ่มีเลยเด้หั่น
หอย
นี่บ่ นี่บ่ มันเด็กเลิกบ่
โอ้ถึกฝนแล้วเนาะ โอ้ไม่เห็นเลย
สร้างตัวเดียวเนาะ
อืม ลงไปในกระปุกปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะไปนี่ออก
แม่หมอคุณไม่แม่น
โอ้ย ลงไปนี่แล้วนี่ แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยแม่นแท้นี่มันบอก
มีไก่บ่
คนนี่บอก
ป่าไม้ฮักอยู่วะ โอ้ย่างลัดทางอนุรักษ์ บ่เห็นห้อย บ่เห็นห้อยไม้หัก
ถ้าเราบ่ดึงบ่
เนาะเขาบ่ดึงบ่หักไอ้ดีนะวะ บ่มี
แม่นบอก
บ่เห็น ไปข้างหน้า
มันเป็นหินพอมันเห็นแล้ว
เนาะ <coughs> บ่ลม
แม้ว่าสร้างเขาหันบ่แม่นว่ะ โอ้กาข้ามสิเนาะ
เงียบบ่คนเงียบ
รถเขาเหยียบได้บ่แม่นบ่หอยจิกอันนี้
บ่เห็นเลย มันฝนตก อาจสิแม่นมันแข็งเนาะ
อืม
ย่างน้ำทางเลยนี่ บ่มีหอยหักเข้าไปหั่นเด้
หอยดึงบ่แม่นบ่ดึงยาบ่
บ่มีนะ
เด็เป็นเส้นนะ
บ่แม่น
ต้องเอาละเสร็จที่ร้านอะเพลงช้างมา
สร้างมาพี่แล้ว
โอ้เสียดายโดนได้น้อยเนาะ
หมอย่านมันเข้าหันย่านมันโง่ขึ้นไปหัน
เออย้ายมันโง่ไปท่านก็ว่า
แต่ว่ามันก็เงียบไปนะครับไปเนาะโอ้
เนาะท่านเขากับบ่เข้าต้นหัวเขากับบ่เข้าเลยเลย ย่านเนาะ
อืม
ที่นอน
นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ
เดียวไว้นะ
ไปเรื่อยๆงานเห็นเห็ดปวกว่าซั่น
พวกนี้
ใช่ล่ะ
เด็กแม่มา
โอ้เห็ดปวกครับพี่น้องบัดเห็ดปวกออกแล้วครับเห็ดละโงกซะออกโอ้
โอ้ยพุ่นโม่นั่งไงน้อยพุ่น
โอ้พี่น้องพี่น้อง
พุ่น
พี่น้องพี่น้อง
พี่นะ
พี่น้อง
อ๋อพี่นะ
พี่น้อง
แม่
นี่เด้อ
อ้าวมานมานมาน
โอ้
มามามา
โอ้มานอีกแล้วมื้อนี้น่ะ
เก็บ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 
อืม
โอ้โห
ขายัดไปซ้ำ
เอา โอ้พี่น้องเบิ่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 ง
กินฮอตดอนเจนกเด้ นุ้ยเด้
ไม่กล้าไปแล้ว
โอ้
โอ้เบิ่งฝรั่งไม้มิ้นมาเนี่ยนะครับพี่น้อง
พูดน่ะออกไปพูดน่ะ พูดเนี่ยมาแม่นสวยเลย เมื่อวานนี้กูมาซ่องมึงนี่มันบ่ออก
โอ้ เบิ่งไม้มิ้นนะครับ
บ่ใหญ่ปานใดนั่นน่ะ
โอ้เห็ดปวกจิ
คนหมานครับ
คุณเห็นบ่แนมไปเห็นบ่พุ่นอยู่พุ่น
ไหนล่ะ
อยู่พุ่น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 
ปาดพี่น้องเบิ่ง
ไปเบิ่งนี่มา มามามา
หมอดพี่น้องพี่น้อง
มาสิอ่ะ
โอ้เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกเลยเด้อครับพี่น้องนี่
เบิ่งนี่
อีกแล้วบอกพี่น้องเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบอกพี่น้องอีกแล้ว ต้องหาหมู่มันทำไมเห็น
นั่นดิ อืมผมเก็บเอาละดอกนั่น
บุเห็นก็บุเก็บแล้วเนาะ
ใส่ใส่
นั่นนะ
คุณอยู่ไหนคุณเฮ้ย
พูดหมู่นึงอยู่พูดไม่มีเห็นอยู่พูด
ไปย่างไปไปหาหมู่มัน
อ่า
ไปทาง
น้อยๆสิมันก็แนมมาเห็น
ไปทางนี้ก็ไปได้บ่ คุณแม่มาก็เห็นขามัน
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
ไปไปหาอยู่หากินพี่น้อง
โอ้ยนั่นนะเขี่ยออกมาใบมันนะ
เด็กโอ้แป๊บนี่มันนอกเลย
เขี่ยมา เขี่ยใบออก เอา เสียงรถไฟเลยเอฟเลยนี่
สามดอก
พูด
เดี๋ยวมาเห็นมัน
รถเอฟบ่นี่
มาที่นายยอมหนึ่งนะไอ้นี่
ต้องมีหมูเลยนี่
นี่หาไปยังมีได้กิน
โอ้ย แกงอันนี้ก็แซ่บได้เป็นอำลำอยู่
แกงที่หน่อไม้แซ่บขนาดเมื่อวานนี้น้อยๆดอก
ป่นก็แซ่บ
เก็บเอา
นี่พี่น้อง ตาพี่น้องมันจะอ่อนฮะ เป็นหมูเป็นแผ่นเลยได้คันเฮ็ดปวกออกเป็นแผ่น ที่ประเทศลาวสิออกก่อนอยู่ประเทศไทย
แล้วกูแนมมองกูเห็นยังไม่ยังต่ำกูบอก
อยู่ไทยมันออกที่หลังเนาะ
ที่ไทยมันดอกเนาะ บ้านเขาออกดอกหนึ่ง
เฮ็ดปวกไก่น้อยอัน
บ่แม่พวกจิกบางเอิญ
เนาะ เฮ็ดตากหมดแล้วมันถึงไงตอนบอกลายไปพี่น้องไปต่อ
มันได้ระบอก และเขาก็ต้องหาเพิ่มเติมเอ้ยหมานเกิน โอ้
เฮ้ย
พวกมึงก็ตามมาเลย
เออเออเออ พี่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 
สี่ดอกมั้ง
เอา สี่ดอกหนึ่งเหรอ
ตามหมามึงเอาซะเลย
ใช่
นี่
ดอก
เอาล่ะ
มันกระเทิน
จะเดิน
หมานเสือ มึงเคยมึงกระดองเขาหาเลาะเนี่ยที่ได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้
นี่เด้
นานครับพี่น้องเห็นแล้วครับพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
โอ้เป็นแผ่นอยู่ได้หันหาบุ้งไหมแบบไม่เงื้อๆกัน
โอ้โหตาหมา
ตำหมา
ตาหมา
ตำหมาอยู่นี่
พี่น้องพวกเรา
โอ้ดอกใหญ่ละงกเนาะ
เก็บไปเก็บเลยพี่น้องพวกเรา
แป้ง
โอ้
โอ้
พวกเราพี่น้อง
เดี๋ยวเอา
กำลังงามๆเลยพี่น้อง
เออพอดีกินแล้วนี่
โอ้
บ่ฮอแท้มอง
กูอยากกันยุ่งกูไม่ได้
เขียวอีหลีว่ะ
บ่ฮอแท้มองเห็นละงกเห็นจ้า
ดอกเดียว
แม่ เห็นแบบที่เออ
ที่ขนาดนะ
เอ็นแบบ
ผู้บางแม่ดอกตูมค่ะ
นี่
เห็นแบบที่ขนาดนะ
มันคือบ่เป็นหมู่เหรอ
ตั้งคิดห้อยนะผัวมึงเห็นแล้วเห็นแบบนี้เนาะ
เห็นแบบบ่แบ่งคู่แบ่งพวก
อ้าวพี่น้องดอกเดียวพี่น้องนี่เห็ดปวกแบบเอาคือหยาบแท้
นี่บ่แม่นเด้อ
โอ้ นี่นี่ลักษณะของเห็ดปวกจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่
แม่นอยู่บ่เธอ แม่นอยู่บ่เธอคือดอกเดียว
บ่
นี่
ผัวมึงหันแม่น
ฮะ
บ่แม่นละมักเนาะ
<laughs> ป่นแซ่บแท้ โอ้ หน่อไม้กระเซ็นก่อนครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเอามากระเซ็นก่อน ที่เมื่อพอดีเลยครับนี่ เห็ดปวกครับผม ที่เมื่อโอ้แบตเตอรี่เตือนแล้ว
เป็นมือแบตเตอรี่เตือนเลย
ปวก นี่เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ทางหันเขาไปเลาะหันออกซอดอกต้นบก
เอาใหญ่น้ำดอกอัน เห็ดอันนั้น เห็ดเพิ่ง เห็ดปวกแล้วครับมันแสบ
โอ้อยากไปเนาะมองนั้นไอ้นึงเนาะ
มองได้นะ
บอกแล้วน้อย
มันออกมาออกให้หน่อย
อืม ก็มองเขาข้ามไปค่ะ
ไปดิ
เขาก็ขี่รถไปเลยเลย
เป็นอย่างดอกมันหนีเราดิ
ขี่รถไปเลยเลย
โอ้คนบ่ฮู้ไปทางไหน
ปอก
เซฟได้หลายคน
เพราะว่า บ่มีถุงใส่ต่างหากครับต้องปอกเอาเมื่อมันถึง ให้มันเบากระตาเนี่ย
เด็กพอดีนอไล่มันก็มาแกงซะเลยฮะ
บ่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 
เดี๋ยวบัดนอไล่บ่เอานอกกระเซ็นผัดเอาได้ลอง
เราไล่ไปเอาอยู่ของอันไอ้อันพงนะฮะ อยู่คู่สะเรา มือนะ แป้งเบิ่งแล้วหันแล้วนะหมดหนึ่งวันยุง
ตบมันแต่โอกาส ต้องมีหลักฐานได้ตียุงนะกู
นี่ครับ
เอาไป
นางปอกอยู่ในป่าเลยครับพี่น้อง
เห็ดปวกก็เอ้ย
ท่ามกลางป่าดง
ใช้ได้อยู่บ่
ดงช้าง
ได้
คือได้หลายกว่ามึงอ่ะ
มะกอนะครับโอ้มะกอใหญ่เลยนี่ มันบ่ มัน
เฮ้ยโก้โก้มา
มันหล่นยามใดเลยนี่
เข้าพรรษา
โอ้
หลายลูกกระโตน้ำเด็ก
พี่น้องเห็นหกบาท ผมยังบ่เห็นอยู่เลย โอ้ น่าจะใช่ เดี๋ยวขอทุบหมากนี่ก่อน บานอีกแล้ว ไม่ได้กินแล้วครับ บางเฮ็ดละโงกบานครับพี่น้อง มันมีไข่มันบ่ บานก็เอาครับพี่น้องนี่ มาหาเห็ดแล้วครับ โอ้ย บานครับพี่น้องเมืองพุ่น บาน
สองดอก
พุ่นอยู่ในพุ่นครับพุ่นเห็นบ่ บานครับพี่น้องเมืองพุ่น
บานเลยจ้า
โอ้ น้ำพ่อน้ำมวยบอก
มาดูบ้าง จ้าดอกไปเลย
ใส่ละ บ่ดอกจูมครับพี่น้อง
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว จะจะพี่
นี่พี่น้อง ดอกใหญ่เลยอยู่หันมีเห็ดปวกนำบ่ เอาโพนเห็ดปวก ปัดขาออก ปัดอันนั้นออกต่างหาก ฮะ
จะมีเห็ดพลซับ
บ่เห็นแล้วครับบ่ออก
แวบลงไปทางเก้าจะไปหาเห็ดปวก หาเลาะออกริมทาง เอาหนีไป
ที่บอกไปแกงสักกันล่ะ
บ่เอาเลาะ
พ่อแกงตัวบ่
พอตัวน้ำกูกูก็พอตัวเนาะ นอนเข้าไปนี่
นึกว่าเราออกมานี่ลองมานี่มันก็ ข้ามสะพานเฉย
เออของมันก็บอกได้ของมันแซ่บได้มา
ทางหน้าเนี่ยได้บ่มีบ่มันคือมีกกบาก
เบิ่งเลย มาฮอดเลย
ตาย
ไปครับได้ช็อตเด็ดไปช็อตนึง <laughs> เอาลงหัวม้วนเลยนะ
มีน้ำโบราณบ่ค่ะเนี่ย ข้ามไปเพิ่งห้องนั้นบอก
แป้งเอา
โอ้น้ำไหลเลย
เอายากปเต็กเหมือนกันเลย
บ่ได้บ่ได้ใส่ยัง
อืม
ฮะ ไปใส่ละนี่
โอ้เขียนไหม
ไปเข้าป่า
นี่ก้มคอ เอา แถวนี้ตัวมันออกมันบอกไม่มิน
โอ้ข้ามข้ามก็ข้ามได้เยอะค่ะนี่
บ่าน้ำไหลแห้งเครื่องคุณ โอ้ยโอ้ย
กูกำลังคิดว่ามันเลื่อนได้
ห่ามึงเอ
มื่น
ยดีแต่กระต่ายให้กูบ่เป็นหยัง
ฮ่า
กูกำลังคิดว่ามันเลื่อนได้แป้ง
จัก
มึงก็บ่ได้
ขี้นกขี้ใส่อีกนะเสื้อฮะ
ขี้นกไงขี้หยาง
เนาะ
กูกำลังคิดว่ามันเลื่อนได้แป้งหวังเว้าบ่ทันกำลัง
เกิดเพื่อนแห่งมื่น
หาเด้อดี
ดีจะเอามือสองพัน
โอ้
เอวกูบ่ฮักกูบุญละ
นานเฮ็ดเปื่อยเมิด โอ้ย
ว่ามึงง่วงเฮ็ดเนี่ย
เอ้ย
เกิดมันมื่นกับบ่เบิ่งเลย
มื่นเกิดอันนี้ก็มื่นนี่ค่อยจึงมาสิเอิญขึ้นมามันก็เอิญบ่ทันนี่นะ นี่นะกูบางกูพนัน
อ๋อ
กูบาง
โอ้
ป้อนใส่เลย
โอ้ โอ้เออเต้น
พี่พี่พี่แน่นี่
ใส่คลิปได้ไหม
เออแต่จะมากูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
ป้า
โอ้ดูดูดู
โอ้เก็บเก็บมึงเก็บ
มึงเฮ็ดพวกเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง ชื่อบทเต้นใส่
โอ้
ป้อนเป็นตาป้อนใส่
เดี๋ยวไปตั้ง เดี๋ยวไปตั้งกล้องไว้
ตั้งมันใส่แล้ว
คุณไปตั้งคุณไปเอ็ด
ปาดพี่น้อง
ว่าเลยนะ
ปาดพี่น้องเนี่ย
มานำคนมามันต้องมา
โอ้พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
ว่าไปหาอยู่ก็เลยอีกนี่
พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ แล้วเราสิเห็นเห็ดเห็นดอกเห็ดบ่
เห็น
เห็นบ่
เอาให้เอาไหม
โอ้ย
เห็นดอกเห็ดบ่
เก่ง
แม่เบิ่งไกลๆก็ไหมเก็บเลย
เก่งใจหน้านี่
เอารถนะ
เออเอาใส่กล้องให้หน่อยไหม
ว่างขาหันจะเหยียบนะ
ไม่ใช่เฮ็ด
เก็บเห็ดใส่กล้องให้หน่อยไหม
โอ้โห
เออเออเห็นแล้ว
ดอกงามๆเลย
ต้องมีอยู่แถวนี้แหละนี่มันเป็นหมู่กันอยู่แน่นอนเลยเห็ดอัน
เฮ็ดอย่างอันนี้เลยพึ่ง
สองหมู่เลยเห็ดเพิ่งหวาน
นี่ดิเฮ็ดเพิ่งหวานออกสองดอกฮะมามาขี้เด้อมาขี้เด้อ <laughs> มาขี้มันบ่หลายห้าดอกโอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแม่มาแม่พี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้อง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 โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้
ยาวเลย
พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ โอ้พุ่นน่ะไม้มินอยู่ในพุ่นน่ะ
ป้า
พุ่นน่ะ
หมานไปเฮาค่ะ
คัก
เอาโทรศัพท์ไปใส่แล้ว
ใช่ล่ะ
หันโทรศัพท์เฮียบ่
พี่พี่พี่
เอาหนาวนะเธอนี่
ปาดพี่น้องพุ่นน่ะเก็บเก็บเลย
อีห่าน่ะบ่เอาเห็ดเลย โอ้ยนี่มันเบา
เก็บ
นี่มันเบา
โอ้เก็บเก็บเก็บ
เออม้วนม้วนม้วน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะหมู่พุ่นแป้งไปเอาหมู่พุ่นอันนี้ให้แม่มินเอาใช่พุ่นไปเอาพุ่นน่ะ
หมู่หลายๆพูดนะ
ว้าเอาน้ำกัน
พุ่นน่ะไปเอาหมู่ลายๆพุ่นน่ะ
หวงบอกแบบหมู่หลายๆพูด
เอาน้ำกันหมู่ใดก็ได้
โอ้คักขนาดนี้
เอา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 พี่น้องเก็บเด้อเก็บเก็บเก็บ อยู่แถวนี้แหละ
ป้าหมานเธอวะ คุณน่ะ
เดี๋ยวเขาว่าแล้วมันออกนอกทาง
มาเธอมา
มันมีอีกวะอยู่แถวนี้แหละ พี่น้องผมสะอ่อนพุ่นน่ะกล้องกะ
ป้ามึงอย่ามึงอย่า
จับไป
โอ้โห
ป้นเลยมึงแกงเลย
ป้าผิวขนาดยางเลย
ป่นกระแซบ
ผิวขนาดยางกันยัง
พวกนี้เอาเมดอยู่อ่ะ
เอาเอาม่วงมันลายก่อนยังหาลืม
ไอ้ห่านี่ทิมเลยดอกนี้เอาก่อน
มันโลดมือกู แต่เจ้าแกงเลยเด้อ
บ่ละพอแจ่วได้ต้มเข้าไปเอาเจาะเด้อหมู
ฮัดเป็นฮัดอย่างนี้
อุ้ยจ้างกับบ่ฮัดดอกงามปะนี่
มา สวยงามนะครับดอกจูมพอดีซ้ำนี้ครับนี่
ไตเบื่อเห็ดไตเบื่ออีนี่เอาเห็ดไตเบื่อนะ
เนาะ แต่เบื่อโอ้ยมาไผ
มันมันมัน
มาค่อย
เอามาคือมาบักกำไรมาเลยนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ทำนี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคนที่รับชมจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ